สวัสดีค่ะ เพชร พารวยเด้อค่ะเด้อสิพามาตามอาจารย์เด็ดเนาะค่ะจากเมืองสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้า67ค่ะ งวดนี้พามาตามเนาะค่ะนะว่าเพิ่นสิได้ตัวใด ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเลขกันตัวใดของเพิ่นสิเข้าเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะเพชร พารวยค่ะเฮาไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะ
เลขตัวแรก ออกไปแล้วเด้อค่ะ ตัวแรก รอตัวที่สองเด้อค่ะ ตัวที่สองออกมาแล้ว อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์อาจารย์สายเขมรจ้ะ ตัวที่สองออกมาแล้วนะคะ
สามตัวขอรับไว้เด้อ
หลักสิบหลักแปดแล้วจ้าไปแล้วจ้ะ จะรอ
ตัวที่สาม
นี่เลย
รุ่นตัวที่สามกันต่อเด้อค่ะ ตัวที่สาม โอ้โห เก้า
โอ้โหเลขตัวสวยมากเลยสวยได้เป็นยากสวยยากชัดให้เลขตัวสุดท้าย รออาจารย์สรุปให้อาจารย์ว่าจะเป็นเลข
เลขเก้าเลขเก้า
สามได้เป็นแปดได้
ตัวไหน
ถ้าเบิ่งเพิ่นสรุปให้เนาะค่ะถ้าเบิ่งอาจารย์เพิ่นสิเขียนให้ตัวใดเนาะ รอสรุปเด้อค่ะ
ทุกขปตาจนิทุกขาปยัมปตาจนิปยาโสกปตาจนิสุขาโหนตุสพเพปีปานิโนอิตาวตาจะมีปุญญสัมปตังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติ สิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลังละคันตุสัพพทา ภาวนาวิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตาสพเพปุจจปุตตาปุจเจกานันตยัง อรันตานันจตาเตเชนะละขังปันโตมิสัพพโส นี่
กา ไม่ใช่เก้าเหรอ
แปล
มีหางลงมาด้วยนะ
อาจารย์ป้อมตีให้
อันนี้ 06อันนี้อาจารย์ป้อมตีให้ด้วยจ้าเดี๋ยวของเราอาจารย์เด็ดอีกทีนะ
อาจารย์ป้อม หางมันไปใส่ละ
ถ้าสามก็กลับทางแล้วกลับหัวกลับหางเนาะ
81
8
1 3
ตัวนี้ก็
เอาสองตัวเราก็ เอาสองตัวขอสองตัว
พูดนี้ไหม
ไปครับ
บ่
79 9 6ไปได้เนี่ย
บ่ไปแล้ว ไปไม่แล้วนี่
อันนี้ก็ได้แนวทาง
กินเขายังมีกลับเลยครับเด้อ
แล้วค่ะ
เลขอาจารย์จะเด็ด
นะคะ
อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์เนาะ
เป็นแค่เป็นแนวทางของหวยรัฐบาลเด้อผู้ใดมักกะ
เป็นแนว
ครับ อาจารย์เด็ดนะครับ อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์นะครับ
อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์นะคะ สำหรับ ขายลอตเตอรี่
แค่แนวทาง
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวจะ
เลยค่ะ767แล้วก็เขียนให้67แล้วก็77
ไว้ท้ายคลิปนะครับ
เองค่ะ
เบอร์โทรอาจารย์เด็ดนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เด็ดมากนะครับ
ขอบคุณอาจารย์เด็ดมาก
อาจารย์ป้อมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งวดที่แล้วไหนอาจารย์ป้อมโชว์ที่งวดที่แล้วของอาจารย์เด็ด
อาจารย์ ทีนี้ ถ้าเขียนเสร็จแล้วเนาะ เขาหน้าเขียนเบอร์โทรด้วยเด้อ
ที่แล้วงวดที่แล้ว
ไว้ข้างใต้
เลขของอาจารย์เด็ดด้วยจ้า
เผื่อว่ามี
เต็มเลย
ตรง FC นี่นะ จะโทรหาจะอะไรงี้เนาะ
เอามาให้เบิ่งน้ำแน่กัน โอ้นี่บอกค่ะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา
นี่ค่ะ
เต็มเลย
งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เด็ดเนาะค่ะเนาะ76เต็มเต็มเนาะค่ะเนาะ
เต็มเต็มแหละครับ อันนี้ตัวกันครับ อันนี้ตัวกันเนาะ
งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เด็ดเด้อค่ะ งวดนี้ ก็มี97เนาะ97 96เนาะค่ะเนาะ นี่งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ
เท่านั้นเองนะคะงวดที่แล้ว อยู่ในสมุดเขียนไว้
งวดที่ผ่านมาเด้อนี่งวดใหม่งวดใหม่ งวดใหม่งวดออกมืออื่นมือฮื้อนี่ค่ะ กำลังเขียนอยู่นี่ค่ะ
ของอาจารย์ป้อม
โชว์ เออ อ่ะ เด้อจ้ะ อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์ แคปหน้าจอไว้เด้อ
ดับพริกด้วย
ถูกแน่นอน เฮงแน่นอน
แคปเด้อค่ะ แคปเด้อค่ะ
หน้าจอไว้เด้อจ้า
โชคดีนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุสาธุ
อาจารย์เด็ดหลายๆเด้อจ้า ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆคืองวดที่ผ่านมาเด้อจ้าอาจารย์เด้อ อ่ะ FC แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า
เลขอาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์
สองตัวนี้
เน้น
เน้น
สองตัวกัน
เน้นเน้น
กันด้วย 86 กัน
6 9 6
เน้นนะคะ
9 1 6 1
เน้น 86 96
สอง
91 61
อ่ะ อาจารย์ป้อมโชว์
รอง 86
เลขดังมาจากไหน อย่าไปสนใจ
แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า
แคปด้วยค่ะ แคปด้วยค่ะ
สำหรับ
86 สวย
จะติดต่ออาจารย์เด็ดก็โทรมาที่เบอร์โทรได้เลยจ้า อาจารย์ป้อมเอามือออกจากเบอร์โทรนะ เออ อ่ะ เบอร์โทรของอาจารย์เด็ดก็มีเด้อจ้า เผื่อ FC คนใดอยากติดต่อหาอาจารย์โดยตรงเนาะจ้า อาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์ อาจารย์สายเขมรเด้อจ้า
ครับ อาบน้ำมงน้ำมนต์ได้ครับ
สาธุค่ะ
สามดวงสาม
อาจารย์
ดาวได้นะครับ
ค่ะ
คลิปนี้คนมุกตะขอจบแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์
นี่ค่ะ เลขของอาจารย์เด็ดเมืองสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้ไปแล้วนะคะเนาะ พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทาง เลขขันน้ำมนต์เนาะ อาจารย์เด็ดงวดที่แล้วก็เข้าค่ะ เข้า 76 67 เต็มๆนะคะเนาะ งวดนี้ก็เอาไปพิจารณาอีกงวดหนึ่งนะคะเนาะ เป็นแค่แนวทาง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ เพชร พารวยค่ะ สวัสดีค่ะ